มนะคะ แล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาเม็ดพริกของเราใส่ลงไปเลยนะคะ ป้าโมนาจะใส่หลุมละ3ต้นนะคะ3เม็ด1 2เม็ดพริกนี่เขานับเป็นเม็ดขายกันเลยนะคะทุกคน5เนี่ย ถุงเนี้ยได้แค่10เม็ดนะคะ เขานับเป็นเม็ดขายเลย ป้าโมนาวางก่อนเดี๋ยวค่อยกดทีหลังถ้างั้นเดี๋ยวป้าโมนาก็จะ งงเองนะคะทำเองงงเองอะ่ะ บางอันเม็ดพริกเราก็ไม่คุ้นเคยนะคะมันไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวนะ ขออภัยนะโมนาก็คงจะ ใครดูเถอะจะแสบจมูกไหมเนี่ย3เม็ดนะคะ สีเหลืองสีเขียวสีม่วงมีทุกเม็ดนะคะ แต่เดี๋ยวป้าโมนาคงจะต้อง1 2 3ถ้าขึ้น3นี่โอ้โหก็หาที่ปลูก เต็มติ้วหูดแน่แล้วคะที่โรงปลูกผักของป้าโมนาต้องเต็มแน่ๆเลย นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าโมนาชวนปลูกพริกเพาะพริก นะคะ เพาะพริก โอ้ย ป้าโมนาจะเพาะหลุมละ3ต้นนะคะ3เม็ดไม่ใช่3ต้น3เม็ด ขึ้นเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเนาะ1 2เป็นพิษ พริกต่างสายพันธุ์นะคะ ไม่ใช่ว่าพันธุ์เดียวเนาะ บางทีก็เป็นพริกของประเทศไทยแล้วมั้งรู้สึกว่าป้าโมนาจะเขียนไว้แล้วมันแค่ พริกมาจากไทยนี่ก็แค่ถุงหนึ่งนะคะหมายเลข131แต่หมายเลข139ยังไม่ได้ลงนะคะ เนาะ High Skate นะคะ เป็นพริกที่ลุงแกสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ โอ้ย หวัดกินพี่น้อง ถูบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าโมนาก็ว่าจะสระผม แล้วก็จะนอนสักตื่นหนึ่งนะคะ1 เม็ด 2 3โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นของถุงไหนเนี่ย นะคะ3 เม็ด ป้าโมนาเขียนหมายเลขไว้ด้วยนะคะ3 เม็ด มานะจ๊ะมานะจ๊ะ ปีนี้เพาะช้านะคะ ทุกทีป้าโมนาเริ่มเพาะกันตั้งแต่เดือนมกราแล้ว ปีนี้จนมามีนาแล้วเพิ่งได้เริ่มต้นนะคะ เราก็ ไม่พูดหรอกให้ลุงเขาเป็นคนบอกเองว่าเมื่อไหร่จะปลูกนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ ปิดปากถุงมันทั้งหมดนะคะ ที่เรา เอาเม็ดเขาออกแล้วนะคะ นะคะคราวนี้ป้าโมนาก็จะ <laughs> ต้องหลบสักหน่อยนะคะ ป้าโมนาก็จะปิดเม็ดเขานะคะ นี่ ป้าโมนาเอาเม็ดใส่ไปแล้วนะคะ3 เม็ดต่อถุงนะคะ นะคะ แล้วป้าโมนาก็จะปิดปากถุงเขา <laughs> ปากถุงตรงนี้เลยนะคะป้าโมนาจะปิดแล้วนะป้าโมนาก็จะกดเขาลงสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปิด